เอาละค่ะมาดูต่อกันเลยนะคะข้อที่สิบสองข้อที่สองเขาให้ รูปแบบมาแบบนี้นะคะให้หาค่าของจำนวนเหล่านี้นะคะเราต้องสังเกตก่อนนะคะรูปแบบของจำนวน ในวงเล็บเนี่ยมันเป็นหนึ่งลบสองบวกสามลบสี่บวกห้าลบหกบวกไปเรื่อยๆจนถึงห้าสิบนะคะมันเป็นการบวกตั้งแต่จำนวนที่หนึ่งถึงห้าสิบแต่ เอ๊ะทำไมมันเป็นบวกลบบวกลบสลับกันไปนะคะเราต้องต้องสังเกตนะคะเพราะฉะนั้นข้อนี้เนี่ยจะมาบวกกันทั้งหมดไม่ได้เราต้องสังเราต้องหาวิธีการนะคะถ้าจะสังเกตดูดีๆคู่แรกนะคะหนึ่งลบสองจะมีผลลัพธ์เป็นลบหนึ่งถูกต้องไหมคะอ่ะคู่ต่อไปสามลบสี่ก็มีผลลัพธ์เป็นลบหนึ่งด้วยเช่นกันคู่ต่อไปห้าลบหกก็มีผลลัพธ์เป็นลบหนึ่งด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้น เดาได้เลยว่าคู่ต่อไปก็ต้องมีผลลัพธ์เป็นลบหนึ่งลบหนึ่งไปเรื่อยๆจนถึงคู่สุดท้ายก็มีผลลัพธ์เป็นลบหนึ่งอย่างที่เห็นถูกไหมคะเพราะฉะนั้นดูสิคะว่ามันมีลบหนึ่งทั้งหมดกี่คู่ ห้าสิบจำนวนถ้าจับคู่บวกลบกันแบบนี้แล้วจะเหลือเพียงแค่ยี่สิบห้าคู่ถูกไหมคะยี่สิบห้าคู่แต่ละคู่มีผลลัพธ์เป็นลบหนึ่งถูกไหมก็แสดงว่า ก็แสดงว่ามีอยู่ยี่สิบห้าคู่คู่หนึ่งมีผลลัพธ์เป็นลบหนึ่งก็ยี่สิบห้าคู่ก็จะกลายเป็นมีผลลัพธ์เป็นลบยี่สิบห้า ถูกไหมคะเอายี่สิบห้าเข้าไปคูณกับลบหนึ่งหรือลบหนึ่งบวกกันยี่สิบห้าตัวถูกไหมคะลบหนึ่งบวกกันยี่สิบห้าตัว ก็จะเป็นลบยี่สิบห้าไปบวกกับห้าสิบเอ็ดทั้งหมดยกกำลังสอง หาค่าเลยค่ะห้าสิบเอ็ดยกกำลังสองก็คือห้าสิบเอ็ดคูณกับห้าสิบเอ็ดนะคะห้า หนึ่ง หนึ่งเป็นหนึ่ง หนึ่ง ห้าเป็นห้า ห้า หนึ่งเป็นห้า ห้า ห้า ยี่สิบห้ามีผลลัพธ์เป็นหนึ่งเป็นสิบทดหนึ่งเป็นหกเป็นสองก็จะเท่ากับลบยี่สิบห้าบวกกับสองพันหกร้อยหนึ่งถูกไหมคะอ่ะหาผลลัพธ์เลยค่ะจากตรงนี้ อันนึงเป็นลบอันนึงเป็นบวกเราต้องมาหักล้างกันถูกไหมคะเราตอบตามเลขมาก หรือถ้าใครคิดก็ลองสลับกันดูก็จะกลายเป็น สองพันหกร้อยหนึ่ง ลบออกด้วย ยี่สิบห้า ได้เช่นกันนะคะคิดวิธีนี้ก็ได้นะ ก็จะเป็น สองพันหกร้อยหนึ่ง ลบออก ยี่สิบห้า ก็จะกลายเป็น ห้าบวกหนึ่ง เป็น หก เป็น เจ็ด เป็น ห้า เป็น สอง นะคะก็จะคำตอบก็จะเป็น สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหก ค่ะผลลัพธ์ข้อนี้นะคะไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ